สวัสดีเจ้า วันหยุดอีกหนึ่งวันเนาะ วันนี้เนาะเป็นวันแรงงานเจ้า หนึ่งพฤษภาคม เห็นบรรยากาศมันดีเจ้า วันนี้มีแดดประมาณบ่ายสองเจ้าตอนนี้นะ ก็เลยเดินออกมาทางหลังบ้านเจ้า มาชมบรรยากาศ เห็นเปิ้นจอมเบ็ดกันเนี่ยเจ้า จอมเบ็ด คนค่อนข้างหลายอยู่เนาะ ถ้าถ้าอู้ถึงว่ามันเป็นบ้านนอกเนาะเจ้า ป่าก็ได้พองมาได้หลายก็คลายเครียดเนาะ อาจจะมาพักผ่อนอย่างเงี้ยเจ้า แต่น้ำมันจะนักและน้ำมันจะเยอะหน่อยนึง เพราะว่าฝนมันกำลังตกแล้วใหม่ แต่สระนี่หอยแก่นใหญ่เน้อเจ้า ถ้าน้ำมันลดนะ เนี่ยเจ้าบรรยากาศรอบๆเขียวขจี เกาหลีกำลังปลูกข้าวใหม่ สูบน้ำใส่นา ยืนดูบรรยากาศไปก็ง่อมๆมาเนาะ ง่อมคิดถึงบ้านเจ้า จากมาหลายปีตีดักละ ง่อมใจโว้ย เดินไปเดินไปเห็นไผ่หัวปุ๊บปุ๊บโผโผย่างไปพอ ไปยื้อพอเปิ้นเจ้านี่ เป็นบ่อัน เปิ้นมางมหอยอยู่ว่านะเจ้า เปิ้นน่ะ เอาเอาเอา ปลาเจ้าดู เต็มได้จับมือเปล่าเนาะ ก็ได้ได้หอยอยู่นะ เนี่ยเจ้าหอย พอได้กินข้ามนึงวะคนเดียว。